สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีเป็นวันที่เราเลิกเรียนตอนเที่ยงแล้ววันนี้เราก็มารับประทานตำแตงกับปลาแซลมอนนะคะเราจะมีการนำเสนอแต่แทน เอามีคนเจอคนปอกไข่อยู่ด้วย ไงคะ
แมวค่ะแมว
แมวปอกไข่ วิธีแมวปอกไข่
ต้องปอกไก่โดยวิถีพิถันนะคะ ไม่งั้นมัน จะไม่น่ากิน
ใช่อย่าเละเทะเลอะเทอะ
ใครชอบกินไข่กับส้มตำมากเลย
นี่คืออาการของตำแตง
เอาแล้วเนี่ย ทำเทน
ก็เส้นขนมจีน เลิศค่ะ แล้วก็ดูท่ากินของแม่ครัวนะคะแม่ครัวคนที่ก็ทำ อาหารเลี้ยงทุกวันพฤหัสค่ะ น่ากิน อร่อย เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มาโรงเรียนอ่ะ เราก็จะไม่มีเพื่อน รับประทานอาหารแบบนี้เราก็จะกินอาหารนอร์ทปกติ แต่พอเราเจอคนไทยด้วยกันเราก็ รวมหัวกันรับประทานอาหารไทย
รวมหัว
เลยนะโดยเฉพาะ อาหารทางภาคอีสาน แซ่บแซ่บค่ะ แซลมอนชิ้นเติบเติบ
แมนใหญ่เติบ เออในภาษาลาวเลยภาษาอีสาน
เติบเท่าคนหั่นนะคะ
พูดภาษานอนเหรอ ได้กดพี่จะถามมาถามต้องโยนคำถามมา
กินเนี่ยกินอาหารเที่ยงนี่พูด
ใช่ถ้ากดแล้วก็ถามเป็นภาษานอนเลย
กินอาหารเที่ยงพูดภาษาอังกฤษป่ะ
Jeg spiser lunsj.
อัน อันอะไรกินน้ำอ่ะ
อ๋อ Jeg drikker vann.
โอเค
<laughs> Jeg spiser lunsj med nudler og egg og laks
เหรอ
og gulrot. ไม่ ikke gulrot
อะไรอ่ะ
August
กรูส
August ikke gulrot.
แม่
Gulrot แครอท Det er dette er navn rendik
så
salat. Jeg vet ikke, men det er løk også.
เกลือลึก
Ja, เกริ่นลองเพราะว่ามันเป็นต้น
อือฮึ
อืม
เต็มหูค่ะ นะ Jeg spiser lunsj med en venn. En venn ก็คือเพื่อนคนเดียว
อืม
มันธรรมชาติของคนนะคะต้องรับประทานอาหาร ที่ชอบ ชอบมาก เธอมาอยู่ที่นี่ ได้สักกี่เดือนกี่เดือนแล้ว
ใกล้จะพอปีแล้วจ้ะ
อืม
เดือนนี้เดือนอะไรพฤศจิกา
แมน
พอปีแล้วปีหนึ่งแต่เร็วเนอะพี่เกด
เร็วเราจะคิดว่าเพื่อนๆเธอที่ประเทศไทยหรือว่าผู้หญิงไทยก็อยากมาอยู่ประเทศนี้คิดว่าง่ายหรือยาก
จะบอกไว้ให้แต่ว่าบางคนก็เออคอยอยากได้ผัวอยากได้ผัวฝรั่งอันเจ้าอยู่ไสล่ะ
ใช่
อันคอยก็อยู่ บ้านนี่ล่ะอยู่ในเมืองหรืออยู่อันบ้านนอกอยู่บ้านนอกนี่ล่ะเอาเขาเจ้าบ่ไปหาหม่องมันสิเห็นติแบบว่า
อืม
ไปที่ที่มันมีฝรั่งอ่ะ
อืมอืม
ถึงจะได้ไม่ใช่ว่าอยู่น้ำให้น้ำนา <laughs> แล้วจะได้ผัวฝรั่ง
โอเค คือว่าเราทำคลิปวิดีโอเล่นๆนะคะไม่อะไรมาก เกี่ยวกับการกินการเที่ยวการ อยู่เมืองนอกประสบการณ์การอยู่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะ
อืม
แค่นั้นไม่มีอะไรมากเล่นๆนะคะเล่นๆนะคะอย่าคิดเลยมากนะคะอ้ำๆ